เมนูพื้นบ้านอร่อยกลมกล่อมครับ แกงขนุนกระดูกอ่อนครับ เป็นเมนูที่อร่อยห้ามพลาดอีกเมนูหนึ่งครับ มาเริ่มโขลกเครื่องแกงกันก่อนเลยครับ พริกแห้ง 10 เม็ดครับ ถ้าอยากให้โขลกละเอียดง่ายขึ้นก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ กระเทียมอีกประมาณ 5 กลีบครับ หอมแดงอีกประมาณ 5 หัวครับ โขลกต่อเลยครับ ตามด้วยกะปิหวานอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ หรือเป็นกะปิธรรมดาก็ได้นะครับ โขลกให้พอหยาบๆก็พอครับ ไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวเราจะไปผัดไปคั่วกันอีกทีนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ตักขึ้นมาเตรียมไว้ได้เลยครับ แล้วก็ตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็นำเครื่องที่เราโขลกนะครับ ลงไปผัดเลยครับ ผัดให้หอมเลยแหละคราวนี้ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงของเราได้เลย ผัดให้แตกตัวออกมาให้หมดเลยครับ ตอนนี้กลิ่นก็จะฟุ้งเต็มตลบอบอวนไปทั่วครัวเลยครับ ตามด้วยกระดูกหมูอ่อนอีก 500 กรัมครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อเลยครับ ผัดให้เขาเนื้อตึงๆขึ้นมาเลยนะครับ ต้องนำซี่โครงหมูหรือกระดูกหมูอ่อนเนี่ยมาผัดมาคั่วให้เนื้อเขาตึงๆก่อนนะครับ เขาจะได้หายคาวครับ ดับคาวเขาด้วยในตัวเลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเปล่า 500 ml ครับ กะว่าท่วมซี่โครงหมูพอดีเลยครับ ตามด้วยขนุนอ่อนอีก 200 กรัมครับ หั่นเป็นเต๋านะครับ เต๋าใหญ่แล้วก็เทลงไปได้เลย เคี่ยวเขาต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เชฟใช้เป็นมะเขือเทศราชินีนะครับ แต่ปกติจะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาครับ ที่ทำส้มตำนั่นแหละครับ น้ำปลาอีก 1 ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ ตามด้วยชะอมเด็ดอีก 1 กรัมครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันอีกทีเลยครับ ให้สุกให้หมดเลยนะครับ เป็นเมนูที่รสชาตินัวอร่อยอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ อยากจะแนะนำกันครับ ใครยังไม่เคยกินลองกินดูนะครับ อร่อยล้ำแต๊ๆกา ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้ไปแล้วครับ